สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย 10 นาย รถยนต์บรรทุกขนาดเล็ก 2 คัน รถลากจูง 1 คัน รถขุดตัก 1 คัน รถชุด ขออภัยครับ รถขุดตักขนาดเล็ก 1 คัน รถน้ำมัน 1 คัน รถยนต์บรรทุกเทท้าย 2 คัน เข้าดำเนินการปรับพื้นที่เพื่อเตรียมก่อสร้างและซ่อมแซมบ้านพักที่อยู่อาศัยจำนวน 1 แปลง ขนาดเนื้อที่กว้าง 20 เมตร ยาว 20 เมตร ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยและดินโคลนถล่ม ในห้วงวันที่ 28 ธันวาคม 2566 ถึง 3 มกราคม 2567 ในพื้นที่อำเภอสุขีริน จังหวัดนราธิวาส ทั้งนี้หน่วยได้รับผิดชอบในการปรับพื้นที่จำนวน 19 แปลง ได้แล้วเสร็จจำนวน 14 แปลง คิดเป็น 73.68% ณ หมู่ที่ 3 บ้านปารี ตำบลมาโมง อำเภอสุขีริน จังหวัดนราธิวาส นี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ